สวัสดีท่านผู้ฟังรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเดิมกับอาจารย์สันติวัฒน์ในช่วงห้องเรียนออนแอร์วิชาภาษาไทยนะฮะสำหรับ อ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่สองนะฮะต่อจากตอนที่หนึ่งเรายังอยู่ในเรื่องของการอ่านวรรณคดีและก็วรรณกรรมนะฮะวันนี้จะชวนมานะฮะวิเคราะห์วรรณคดีและวรรณกรรม เรามาลองดูว่า แนวทางนะฮะในการวิเคราะห์วรรณคดีและวรรณกรรมเนี่ยมีอย่างไรบ้างนะฮะโดยมีจุดประสงค์ว่า ออพอเราเรียนเรื่องนี้เสร็จหรือพอเราฟังเรื่องนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีแนวทางในการอ่านในการพิจารณา วรรณคดีและวรรณกรรมทั้งนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับวรรณคดีและวรรณกรรมเรื่องที่เราเรียนนะฮะก็คาดหวังว่าเราจะใช้หลักในการวิเคราะห์เนี่ยนะฮะในการวิเคราะห์วรรณคดีและวรรณกรรมน่าจะทำให้เราเนี่ยอ่านวรรณคดีและวรรณกรรมเนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้นนะฮะขอเริ่มเลยนะฮะโดยปกติแล้วนะฮะการวิเคราะห์วรรณคดีและวรรณกรรมเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองด้านใหญ่ๆนะฮะสองด้านใหญ่ๆก็คือด้านที่หนึ่งคือด้านเนื้อหาด้านที่สองก็คือด้านกลวิธี ด้านที่สองคือด้านกลวิธีนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราวิเคราะห์วรรณคดีหรือวรรณกรรมแต่ละเรื่องเนี่ยนะคะเราพยายามมองสององค์ประกอบนี้นะฮะก็คือเนื้อหาแล้วก็กลวิธีประกอบกันนะคะทีนี้จะขอลงรายละเอียดนะฮะว่าเวลาเราดูเนื้อหาวรรณคดีเนี่ยนะคะเราดูอะไรบ้างในขณะเดียวกันถ้าเราจะดูกลวิธีการแต่งวรรณคดีเนี่ยเราจะดูอะไรและดูอย่างไรบ้างนะฮะอ่ะเริ่มแรกเลยนะคะที่เนื้อหา จริงๆแล้วการพิจารณาเนื้อหาวรรณคดีไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่า มันก็คือการอ่านวรรณคดีหรือวรรณกรรมเพื่อให้รู้เรื่อง เพื่อให้รู้เรื่องว่าสิ่งที่เรากำลังอ่านอยู่นั้นน่ะ มันมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร มันมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรซึ่งวรรณคดีและวรรณกรรมไทยเนี่ยนะคะมันก็จะมีเนื้อหาที่หลากหลายแตกต่างกันออกไป นะฮะหลากหลายแตกต่างกันออกไปทั้ง ในเรื่องที่เป็นบันเทิงคดี อ่านะฮะเรื่องที่เป็นบันเทิงคดีก็คือเรื่องแต่งที่เน้นจินตนาการเน้นความสนุกสนานเน้นความเพลิดเพลิน นะฮะหรือจะเป็นเรื่องที่เป็นสารคดีเรื่องที่เป็นสารคดีก็จะเน้นข้อมูลความเป็นจริงเป็นหลักนะฮะโดยใช้กลวิธีทางวรรณคดีเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งเป็นสื่อในการถ่ายทอด เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆเนาะพูดง่ายๆว่าการพิจารณาเนื้อหาของวรรณคดีคืออ่านแล้วเรารู้และเราเข้าใจ ว่าวรรณคดีวรรณกรรมที่เรากำลังอ่านเนี่ยมันกำลังพูดถึงเรื่องอะไร มันกำลังพูดถึงเรื่องอะไรซึ่งก็แตกต่างหลากหลายแบบที่ครูบอกไปเมื่อกี้นะฮะทีเนี้ยนะฮะถ้าเราย้อนกลับเข้ามาดูในตัวข้อสอบระดับชาตินะฮะที่วัดความรู้ความเข้าใจเรื่องวรรณคดีเนี่ย ในส่วนของเนื้อหาเนี่ยเขาจะถามประมาณไหน นะฮะอย่างแรกเขาจะถามเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อที่ปรากฏอยู่ในวรรณคดีหรือในวรรณกรรมที่เราอ่าน ความเชื่อคืออะไร ความเชื่อก็คือ สิ่งที่คนเนี่ย เชื่อถือ ว่ามันมีอยู่ แต่อาจจะไม่จำเป็นต้องสามารถพิสูจน์ตรวจสอบได้ในทางวิทยาศาสตร์ก็เป็นไปได้ยกตัวอย่างง่ายๆเช่น ในวรรณคดีมีความเชื่อเรื่อง ดวงชะตา นะสมมติเราเรียนเรื่องอีเหนาเนาะสมมติเราเรียนเรื่องอีเหนาในม สี่ เนี่ยนะฮะท้าวกำมังกุหนิงเนี่ย จะออกรบ นะฮะท้าวกำมังกุหนิงจะไปออกรบเพื่อชิงนางบุษบาให้แก่ วิยาสกรรมนะฮะก็บัญชาการทัพใหญ่เลยนะฮะเตรียมกองทัพทุกสิ่งอย่าง นะฮะแล้วก็ ให้โหรมาทำนายดวงชะตา จำได้ไหมคะให้โหรมาทำนายทำนายดวงชะตาพอทำนายเสร็จปุ๊บโหรบอกว่ายังไงโหรบอกว่า เทียบดูดวงชะตาพระทรงยศกับโอรสถึงฆาตชนสา ถ้าโหรหรือถ้าหมอดูบอกเราว่าเฮ้ยดวงถึงฆาตแปลว่าเราอาจจะเป็นยังไงฮะเราอาจจะเสียชีวิต นะฮะก็เลยโหรก็เลยหาวิธีแก้ไขว่า นะฮะโหรก็เลยหาวิธีแก้ไขว่าอ่ะเพราะฉะนั้นการยกทัพวันพรุ่งนี้เนี่ยไม่ได้แล้วเพราะว่าดวงถึงฆาตแล้วก็ฤกษ์ยามในการยกกองทัพก็ขัดไปหมดมันเป็นเคราะห์มันไม่ใช่ฤกษ์เพราะฉะนั้นก็เลยทูลแนะนำใช่ไหมฮะท้าวกำมังกุหนิงว่าเอ้ยอย่าไปเลยพรุ่งนี้นะฮะงดอยู่อย่าเสด็จถึงเจ็ดวันถ้าพ้นนั้นก็เห็นไม่เป็นไร ก็คือบอกว่าเลื่อนไปอีกหนึ่งสัปดาห์ได้ไหม นะฮะเลื่อนไปอีกหนึ่งสัปดาห์ได้ไหมเพื่อที่ว่าฤกษ์งามยามดีก็จะโอเคขึ้นใช่ไหมฮะแล้วก็ ดวงชะตาก็จะไม่เป็นดวงที่ถึงฆาตอ่ะอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยเราเรียกว่าความเชื่อเราจะพบความเชื่ออยู่สองประการที่ครูเล่าไปเมื่อกี้ก็คือว่าความเชื่อเกี่ยวกับดวงชะตา นะคะและก็ความเชื่อเกี่ยวกับฤกษ์งามยามดีในการลงมือทำอะไรบางอย่างและที่จะเห็นว่าความเชื่อเหล่านี้ค่ะ ความเชื่อเหล่านี้ยังคงสืบเนื่องมาอยู่จนถึงปัจจุบันถูกไหมคะเราก็ยังเห็นคน นะคะไปตรวจดวงชะตา นะคะไปตรวจดวงชะตาว่าเอ๊ะดวงชะตาช่วงนี้เป็นยังไงทำไมมีเรื่องรุมเร้าเยอะเหลือเกินนะคะเพราะฉะนั้นอาชีพโหรหรืออาชีพ นักพยากรณ์เนี่ยค่ะก็จะยังคงอยู่คู่กับสังคมไทยจนถึงปัจจุบันถูกไหมคะนักพยากรณ์ดวงชะตาหรือเราเรียกภาษาชาวบ้านว่าหมอดูเนี่ยนะคะบอกว่าเอ้ยดวงไม่ดีเลย นะคะก็ต้องกังวลใจและต้องสะเดาะเคราะห์ต้องอะไรใดๆก็ว่าไปเห็นไหมคะมันก็ยังมีความสืบเนื่องมาอยู่เนาะหรือแม้แต่เรื่องฤกษ์งามยามดีสังเกตไหมคะถ้าเราจะทำงานอะไรใหญ่ๆนะคะเราจะทำงานอะไรใหญ่ๆเรามักจะรอฤกษ์เช่นเราจะสร้างบ้าน นะคะยกเสาเอก ซึ่งเป็นเสาสำคัญที่สุดเสาต้นแรกของบ้านเนี่ยเราก็มักจะเปิดตำราดูฤกษ์ยามว่าเอ๊ะวันไหนที่จะเป็นวันดีสำหรับการที่จะยกเสาเอกบ้านของเราเพื่อความเป็นสิริมงคลเห็นไหมคะอย่างเงี้ยคือความเชื่อเป็นความเชื่อที่ไม่สามารถพิสูจน์หรือตรวจสอบให้เห็นจริงได้ในเชิงวิทยาศาสตร์แต่มันเป็นความเชื่อที่อยู่ในจิตใจ และมันก็ปรากฏในวรรณคดีเนี่ย แบบใช้คำว่าอะไรดีอะเยอะเหลือเกินนะฮะในความเชื่อแบบนี้อันนี้เป็นสิ่งที่กูยกตัวอย่างคือความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องดวงชะตากับความเชื่อเกี่ยวกับฤกษ์งามยามดี อีกสิ่งหนึ่งที่ ข้อสอบนะฮะมักจะชอบชอบถามก็คือถามเรื่องของค่านิยม ค่านิยมนี่คือแปลตรงตัวเลยแปลว่าสิ่งที่คนในสังคมเนี่ยนิยมยกย่อง ว่าเป็นสิ่งที่ดีและมันจะเป็นฐานในการปฏิบัติเพื่อให้อยู่ในสังคมได้อย่าง ใช้คำว่าอะไรดีร่มเย็นเป็นสุขแบบนี้นะฮะใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นนะฮะมีค่านิยมเรื่องอะไรบ้างนะฮะที่ปรากฏอยู่ในวรรณคดีหรือวรรณกรรมที่เราอ่านแต่ละเรื่อง เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นถามความเชื่อถามค่านิยมนะฮะประเด็นที่สามที่ข้อสอบมักจะถามก็คือเขาจะถามเรื่องของประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญของเรื่องที่เราอ่านนะคะเรื่องที่เราอ่านเนี่ยเน้นประเด็นใดเป็นสำคัญเพราะฉะนั้นแปลว่า เราต้องอ่านแล้วเรารู้เรื่อง ว่าสิ่งที่เราอ่านนั้นน่ะ มันว่าด้วยเรื่องอะไรและมันเน้นประเด็นไหนเห็นไหม ก็คืออ่านวรรณกรรมอ่านวรรณคดีให้รู้เรื่องก็จะตอบประเด็นสำคัญได้ ทีนี้มันก็จะมีปัญหาว่าโอ้เวลาที่ที่ข้อสอบเป็น part วรรณคดีและวรรณกรรมเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ หรือแทบทั้งหมดเนี่ยจะเป็นร้อยกรองก็อาจจะติดขัดนิดหน่อยแต่ครูอยากจะบอกนักเรียนว่าข้อความที่เขาตัดมามันไม่ได้ยาวมันสั้นๆและมันก็ไม่ได้มีความยากจนเกินไปนะเพราะฉะนั้นให้นักเรียนพยายามเนาะพยายามตั้งใจนะฮะลองจับประเด็นของมันให้ได้ไม่ได้ยากจนเกินไปเดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดูในตอนที่เราทำข้อสอบไปพร้อมๆกันเนาะนะคะ ข้อต่อมาสิ่งที่เขาชอบถามก็คือว่า ข้อใดสอดคล้องกับความคิดของผู้แต่งข้อใดสอดคล้องกับความคิดของผู้แต่งนั่นก็แปลว่าเราก็จะต้องแปลข้อความในวรรณคดีวรรณกรรมให้ได้ใช่ไหมคะเราถึงจะรู้ว่ามันสอดคล้องกับความคิดของผู้แต่งหรือไม่ต่อไปที่จะถามได้ก็จะว่าด้วยเรื่องของข้อคิด ที่ได้จากเรื่องที่อ่านนะคะแนวความคิดสำคัญ ข้อคิดแนวคิดสำคัญก็จะไปในเทือกเดียวกันในด้านเนื้อหานะฮะแล้วก็บางทีก็ให้ตีความน้ำเสียง น้ำเสียงของผู้ประพันธ์เนี่ยเป็นอย่างไรคำว่าน้ำเสียงแปลว่าอารมณ์หรือแปลว่าความรู้สึกไม่ได้แปลว่าเสียงที่เปล่งออกมาจริงๆเพราะเราไม่สามารถ ทำไมฮะได้ยินเสียงของกวีได้แต่คำว่าน้ำเสียงแปลว่าอารมณ์หรือความรู้สึกที่แฝงอยู่ในบทประพันธ์ที่เราอ่านนั่นเอง อันนี้ก็จะว่าด้วยเรื่ององค์ประกอบแรกนะฮะคือเรื่องของเนื้อหาต่อมานะฮะองค์ประกอบที่สองที่เราจะต้องดูก็คือในเรื่องของกลวิธีกลวิธีการประพันธ์วรรณคดีหรือวรรณกรรมเนี่ยเขาใช้กลวิธีอะไรบ้างนะคะจะเห็นว่าครูพยายามลิสต์หัวข้อมาให้นักเรียนว่าเอ๊ะข้อสอบเนี่ยจะถามกลวิธีประมาณไหนซึ่งก็ได้อยู่ประมาณสิบกลวิธีนะฮะที่พบบ่อยๆในการออกข้อสอบอันแรกกลวิธีแรกเขาจะถามเรื่องถึงของกลวิธีการใช้คำไวยพจน์เดี๋ยวครูค่อยลงรายละเอียดเนาะครูครูขอพูดถึงตัวหัวข้อแต่ละหัวข้อก่อนนะฮะพูดถึงคำไวยพจน์นะคะสัมผัสพยัญชนะ สัมผัสสระ เล่นเสียงวรรณยุกต์เล่นคำซ้ำคำ จินตภาพด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านแสงสีหรือความเคลื่อนไหว คำถามเชิงวาทศิลป์แล้วก็ภาพพจน์ประเภทต่างๆคำเหล่านี้หากนักเรียนจะต้องรู้ ในฐานะที่เราศึกษาวรรณคดีเราจะต้องรู้ว่ากวีใช้กลวิธีอะไรบ้างนะฮะในการสร้างวรรณคดีหรือวรรณกรรมแต่ละเรื่องและโดยเฉพาะข้อความหรือ คำประพันธ์ที่เขายกมาให้เนี่ยต้องตอบให้ได้ว่าเขาใช้กลวิธีอะไร โอเคนะฮะอ่ะไปที่อย่างแรกคำไวยพจน์ นะฮะคำไวยพจน์แปลว่าคำที่มีความหมายเหมือนกัน แต่มีรูปเขียนที่แตกต่างกันคำไวยพจน์คือคำที่มีความหมายเหมือนกันแต่มีรูปเขียนที่แตกต่างกัน อะไรที่เหมือนกันในภาษาไทยเราเรียกว่าพ้องใช่ไหมคะเรารู้จักคำพ้องรูปคำพ้องเสียงคำพ้องรูปพ้องเสียง ทีนี้ถ้าความหมายเหมือนกันเนี่ยจึงมีบางคนที่เรียกว่าคำพ้องความหมาย ก็คือเป็นคำที่มีความหมายเหมือนกัน แต่ มีรูปเขียนต่างกันเห็นไหมคะนี่คือความหมายของคำไวยพจน์และมันก็อาจจะต้อง มีหลักในการเลือกใช้คำไวยพจน์เพราะว่าคำไวยพจน์แต่ละคำมันไม่สามารถใช้ได้ทุกที่คำบางคำมันอาจจะเหมาะในการเขียนวรรณคดีแต่ไม่เหมาะมาใช้ทั่วไป ไม่เหมาะมาใช้ทั่วไป ถูกไหมคะคำบางคำเหมาะกับการใช้ทั่วไปก็อาจจะไม่เหมาะกับการเขียนวรรณคดีก็เป็นไปได้ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะนอกจากจะมีคนเรียกคำไวยพจน์ว่าคำพ้องความหมายแล้วเนี่ยยังมีคนเรียกคำไวยพจน์ว่า การหลากคำอีกด้วยนะฮะการหลากคำแปลว่าการเลือกใช้คำต่างๆนะฮะที่มันมีความหมายเหมือนกันแหละแต่รูปเขียนมันต่างกันเพราะฉะนั้นก็คือความหมายของคำไวยพจน์นั่นเองนะฮะอ่ะดูตัวอย่างคำไวยพจน์ที่ครูยกตัวอย่างมาให้นะคะครูจะเอาคำที่แบบรู้จักกันดีเนาะเช่นคำว่าน้ำอ่ะนักเรียนลองคิดซิลองคิดตามครูว่าคำว่าน้ำเนี่ยถ้าเราไม่เรียกน้ำว่าน้ำมันมีคำศัพท์อะไรที่แปลว่าน้ำได้อีก อ่าก็จะมีคำว่าอุทกใช่ไหมคะชนชลาลัยอาโปสิน อุทกภัยนี่เรารู้จักกันดีถูกไหมคะน้ำท่วมแบบนี้นะฮะคำที่สองคำว่าภูเขาลองคิดซิคำว่าภูเขามีคำว่าอะไรบ้างที่แปลว่าภูเขาที่พวกเรารู้จักมีไหมคะครูให้ไปห้าคำนะมีคำว่าสไล สไลเนี่ยเราเจอในวรรณคดีที่เราเรียนตอนม สาม เนาะ ก็คือ พระไพมณีใช่ไหมคะตอนพระไพมณีนางผีเสื้อสมุทร สุนทรภู่บรรยาย ลักษณะของนางผีเสื้อสมุทรตอนที่เขาโกรธแล้วตอนที่เขาแปลงกายว่าอะไรคะ นางผีเสื้อเหลือโกรธโลดทะลึ่งโตดังหนึ่งยุคุณขุนสไล ภูเขา นะฮะมีอีกค่ะสิงขอน คำว่าสิงขอนก็แปลว่าภูเขา คีรีนะฮะคำว่าบรรพตหรือคำว่าพนม เหล่านี้ล้วนแล้วแต่แปลว่าภูเขาทั้งสิ้นนะคะต่อมา คำว่าช้างค่ะ คำว่าช้างเราจะเจอไวยพจน์ของคำว่าช้างเยอะเลยในตอนที่เราเรียนบทภาคเอราวัณ จำได้ไหมคะมีคำว่าอะไรบ้างมีคำว่าคดมีคำว่าสาร บางทีเราก็เอาสองคำนี้มารวมกันก็แปลว่าช้างเหมือนกันคือคชสาร นะคะกรี หัตถี ไอยรา อ่าและคำสุดท้ายที่คุณยกตัวอย่างให้เรียนฟังในเรื่องของคำไวยพจน์ก็คือคำที่แปลว่าม้า มีคำว่าอะไรบ้างคะมีคำว่าอัสดร อาชา แสะ สินทบ แล้วก็ดุรง อย่างเงี้ยนักเรียนจะต้องรู้ว่าอ๋อนี่คือม้า นะฮะเจอคำว่าสินทบอ๋อม้า ดุรงม้า นะฮะการใช้คำไวยพจน์มีประโยชน์ยังไง การใช้คำไวยพจน์ในการแต่งวรรณคดีมีประโยชน์ก็คือหนึ่งมันทำให้คนอ่านเนี่ยไม่เบื่อหน่าย เช่นสมมติเราจะเขียนเรื่องเกี่ยวกับน้ำแล้วทุกที่เราใช้คำว่าน้ำหมดเลยโอ้โห มันอ่านไปแล้วมันก็เป็นยังไงฮะมีความน่าเบื่อนิดหน่อยใช่ไหมคะถ้าเราเปลี่ยนคำบ้าง โดยที่เรารู้ความหมายของคำว่าคำนี้มันเขียนต่างกันออกเสียงต่างกันแต่มีความหมายว่าน้ำเนี่ยมันก็จะทำให้คนอ่านเนี่ยไม่เบื่อ นะคะแล้วก็ถ้าเราทำได้อย่างนั้นในฐานะที่เราเป็นกวีมันก็แสดงให้เห็นอะไรฮะภูมิรู้หรือว่าความสามารถของเราที่เราสามารถเลือกสรรคำมาใช้นะคะแล้วก็ยังเป็นประโยชน์มากๆเลยในการแต่งบทร้อยกรอง โคลงฉันร่ายกาบกลอนเพราะอะไรเพราะว่าคำที่ออกเสียงต่างกันแต่มีความหมายเหมือนกันเหล่านี้มันจะเอื้อให้เกิดการส่งสัมผัสได้หลากหลาย นะคะถ้านักเรียนใช้แค่คำว่าภูเขา เป็นคำส่งสัมผัสคำรับสัมผัสของนักเรียนจำเป็นที่จะต้องถูกบังคับด้วยสระเอาถูกไหม แต่ถ้าเรียนลองเปลี่ยนไปใช้คำอื่นบ้างเช่นคำว่าสไล คำรับสัมผัสของเราก็จะเป็นสระไอ ถูกไหมฮะคีรีคำรับสัมผัสของเราก็จะกลายเป็นสระอี แบบนี้เห็นไหมฮะมันก็ช่วยทำให้การแต่งคำประพันธ์เนี่ยราบรื่นแล้วก็มีทางเลือกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะนี่คือประโยชน์ของคำไวยพจน์ อ่าต่อมาอันนี้ไม่ยากเลยค่ะศิลปะการประพันธ์ที่เราเรียกว่าสัมผัสพยัญชนะก็คือการใช้พยัญชนะต้นเสียงเดียวกันภายในวรรคเดียวกัน ครูย้ำนะการใช้พยัญชนะต้นเสียงเดียวกันและอยู่ในวรรคเดียวกันด้วยเช่น กับหมู่ไม้ไกรกรวยกันเกลากราก พยอมยางตาพยักพยุงเหียง ข่อยมะขามตามทางสล่างเรียง นกเขาเคียงคู่คูประสานคำ นี่คือเส้นทางไปนิราศพระบาท นะฮะที่สุนทรภู่บรรยายไว้สุนทรภู่ไปเจอหมู่ต้นไม้แล้วเขาก็บอกว่ากับหมู่ไม้ไกรกรวยกันเกลากรางนักเรียนดูนะคะ ครูขีดเส้นใต้คำว่าหมู่กับไม้เป็นคู่แรก นะคะสัมผัสพยัญชนะคือใช้พยัญชนะต้นเสียงเดียวกันพยัญชนะต้นของคำว่าหมู่ก็คือเสียงมอม้าใช่ไหมคะเสียงเมอไม้ก็เช่นกันก็เสียงเมออยู่ในวรรคเดียวกันแบบนี้เราเรียกว่าสัมผัสพยัญชนะมีอีกไกร กรวยเกลาแล้วก็กลางเห็นไหมคะนี่เสียงเกร ในขณะที่วรรคที่สองมีเสียงเยอะ ยอมยางยักยุงโอ้โหมันเสียงมันราบรื่นเนาะเวลาที่แบบมันไหลดีอะนะเวลาที่เราอ่าน วรรคที่สามมีเสียงเขอ คือข่อยกับขาม นะฮะวรรคที่สี่เนี่ยมีเสียงเขอเช่นเดียวกันมีคำว่าเขาเคียงคู่คูคำ เห็นไหมฮะแบบนี้เราเรียกว่าสัมผัสพยัญชนะคือใช้พยัญชนะต้นเสียงเดียวกัน ต่อมา สัมผัสสระ อย่างที่สามนะที่ครูพูดถึงสัมผัสสระก็คือศิลปะการประพันธ์ที่ใช้คำคล้องจองกันภายในวรรคเดียวกัน คำคล้องจองกันภายในวรรคเดียวกันอ่ะดูตัวอย่างจะกล่าวถึงขุนแผนแสนสนิทเรืองฤทธิ์ลือลบลือจบพิภพไหว อยู่บ้านสุขเกษมเปรมใจ สมสนิทพิษสมัยด้วยสองนาง ดูวรรคแรกค่ะแผนกับแสน เห็นไหม คำคล้องจองกันและอยู่ในวรรคเดียวกันเราเรียกว่าสัมผัสสระ วรรคที่สองมีคำว่าจบกับภพ วรรคที่สามมีคำว่าเสมกับเปรมและวรรคที่สี่มีคำว่านิดกับพิษ เรื่องง่ายๆมากเลยแล้วข้อสอบก็ถามอยู่นั่นแหละ มีสัมผัสสระไม่มีสัมผัสสระมีสัมผัสพยัญชนะไม่มีสัมผัสพยัญชนะมีเฉพาะสัมผัสพยัญชนะไม่มีสัมผัสสระหรือมีเฉพาะสัมผัสสระไม่มีไม่มีสัมผัสพยัญชนะแบบเนี้ยจะวนอยู่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเรียนรู้และเข้าใจตามที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้ ข้อสอบมาแบบไหนเราก็สามารถตอบได้ทวนอีกทีหนึ่งเนาะสัมผัสพยัญชนะแปลว่าใช้พยัญชนะต้นเสียงเดียวกันในขณะที่สัมผัสสระแปลว่าใช้คำคล้องจองกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเป็นสัมผัสใน ที่อยู่ในวรรคเดียวกันไม่นับสัมผัสข้ามวรรคซึ่งเป็นสัมผัสบังคับ โอเคไหมอ่าต่อมานะฮะการเล่นเสียงวรรณยุกต์ การเล่นเสียงวรรณยุกต์แปลว่าการนำคำที่มีเสียงวรรณยุกต์ไล่ระดับกันเนี่ยมาติดกัน มาติดกันมาเรียงติดกันโดยที่อย่างอื่นเหมือนกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเสียงพยัญชนะต้นเสียงสระ หรือหากมีเสียงพยัญชนะท้ายด้วยก็ต้องเป็นเสียงเดียวกันแต่สิ่งที่ต่างมีอยู่อย่างเดียวก็คือระดับเสียงของวรรณยุกต์นักเรียนลองดูนะคะ ฝูงม้าน้ำทำท่าเหมือนม้าเพ่น ขึ้นลอยเล่นเลี้ยวลัดฉวัดเฉวียน ตะเพียนทองท่องน้ำนำตะเพียนดาษเดียนดูเพลินจนเกินมานี้จากพระอภัยมณี เห็นคำว่าน้ำกับนำไหมฮะ ทุกอย่างเหมือนกันยกเว้นเสียงวรรณยุกต์แบบนี้ เราเรียกว่าการเล่นเสียงวรรณยุกต์ต่อมาเป็นตัวอย่างจากลิลิตตะเลงพ่าย คำหนึ่งนุชนาดเนื้อนวลสมร แม้นแม่มาจากวอนพี่ชี้จากบ่อแก่บางออนออกชื่อเชอนา เรียมจากแนะนั่นนี้โน่นโน้นแนวพนม นะฮะเป็นบทครวญของ พระมหาอุปราชาที่ครวญถึงพระสนมถูกไหมครับบอกว่าถ้าพระสนมมาด้วยเนี่ยนะฮะจะต้องชี้ชวนให้ดูต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้นะฮะแล้วก็มีคำว่าโน่นโน้นซึ่งเป็นเสียง ที่เราเรียกการประพันธ์นี้ว่าการเล่นเสียงวรรณยุกต์นะฮะทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยเสียงพยัญชนะต้นเสียงสระและเสียงพยัญชนะท้ายต่างที่เสียงวรรณยุกต์ และพอเอาเสียงวรรณยุกต์มา มาเล่นเสียงวรรณยุกต์แบบนี้มันทำให้โทนเสียง นะคะระดับของเสียงเนี่ยมีความไพเราะมากยิ่งขึ้น นะคะไม่ว่าจะเป็นตะเพียนทองท่องน้ำนำตะเพียนหรือเรียมจากแนะนันนี้โนนโนนแนวพนม เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นลำนำของเสียงจังหวะของเสียงเนี่ยมันจะไพเราะมากยิ่งขึ้นกลวิธีต่อไปที่กวีชอบใช้นะคะก็คือการเล่นคำการเล่นคำก็คือการใช้คำพ้องเสียง ที่มีความหมายต่างกัน เอามาเล่น เล่นกับความหมายของคำนะฮะเล่นกับความหมายของคำพูดง่ายๆการเล่นคำก็คือเสียงเหมือน ความหมายต่าง ออกเสียงเหมือนกันแต่ความหมายต่างกันเราลองดูตรงนี้ตระเวนไพรร่อนร้องตระเวนไพร เหมือนเวรใดให้นิราชเสน่หา เขาโมงจับโมงอยู่เอกาเหมือนพี่นับโมงมาเมื่อไกลนางบทนี้เป็นบทอาขยานเรื่องอีเหนามีคำที่ออกเสียงซ้ำกันแต่มีความหมายต่างกันคือคำว่าตระเวนไพร ตระเวนไพรคำแรกเป็นชื่อนก คำที่สองแปลว่าท่องเที่ยวไปทั่วป่าคือบินร่อนไปทั่วป่าเลยและจะมีคำว่าเวรกรรมอีกในวรรคหลัง นี่คือความโดดเด่นนะฮะของการเล่นคำบาทต่อมาเขาโมงจับโมงอยู่เอกาเขาโมงตัวแรกเป็นชื่อนก ส่วนคำว่าโมงคำที่สองเป็นชื่อต้นไม้นะคะและก็คำว่าโมงคำที่สามคือเวลา เห็นไหม ใช้คำที่ออกเสียงเหมือนกันแต่มีความหมายแตกต่างกัน อ่าต่อมา การซ้ำคำค่ะนะฮะการซ้ำคำแปลว่าการใช้คำที่พ้องทั้งเสียงและพ้องทั้งความหมาย พูดง่ายๆก็คือเสียงก็เหมือนความหมายก็เหมือน ใช่ไหมฮะอ่ะคุณยกตัวอย่างมาจากมหาเวสสันดรชาดกกันมัตสีนะฮะสุดสายในยนาที่แม่จะตามเล็งแลสุดโสดแลที่แม่จะซับซาบฟังสำเนียงสุดสุรเสียงที่แม่จะร่ำเรียกพี่ไรร้องสุดฝีเท้าที่แม่จะเยื้องย่องยกย่างลงเหยียบดิน ก็สุดสิ้นสุดปัญญาสุดหาสุดค้นเห็นสุดคิดเราเจอคำว่าสุดซึ่งแปลว่าไม่ได้ไม่สามารถมีอะไรมากไปกว่านี้แล้ว เสียงก็ซ้ำกันคือคำว่าสุดความหมายก็ซ้ำกันคือมันมันเต็มที่แล้วมันไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เห็นไหมคะอันนี้เรียกว่าการซ้ำคำเนาะจะต่างจากการเล่นคำต่อมาค่ะการใช้จินตภาพ จินตภาพแปลว่าภาพที่เกิดขึ้นในใจ ภาพที่เกิดขึ้นในใจ กวีจะต้องเลือกสรรคำนะคะเพื่อทำให้เกิดภาพในใจของผู้อ่านซึ่งจินตภาพเราแบ่งได้เป็นหลายด้านมากเลยค่ะเช่นจินตภาพด้านแสง จินตภาพด้านสี นะคะจินตภาพด้านความเคลื่อนไหวรวมถึงจินตภาพด้านเสียงครูยกตัวอย่างจินตภาพด้านแสงกองไฟสว่างดังกลางวัน หมายสำคัญตรงมาหน้าประตู ความสว่าง คือแสงใช่ไหมคะมันจะมีคำที่เป็นเป็นคำสำคัญเป็น keyword บอกอยู่ถ้าจินตภาพด้านสีล่ะคะ ภูษายกพื้นดำอำไพสอดใส่ฉลององค์ทรงวันเสาร์ เห็นสีดำ นะฮะอันนี้เป็นการแต่งตัวออกรบ นะฮะเป็นการแต่งตัวออกรบนะฮะสวมสวมเสื้อสีดำนะฮะสวมชุดสีดำเพื่อให้เป็นสิริมงคลซึ่งก็เป็นเรื่องความเชื่อเหมือนที่ครูพูดไปตั้งแต่ตอนแรกอีกใช่ไหมฮะ อ่ะจิตภาพด้านความเคลื่อนไหว ลอยคอชูหนังสือดื้อเข้ามาผุดโผล่โงหน้ายึดแคมเรือโอ้โหต้องชื่นชมกวีว่า มีการใช้คำที่แสดงความเคลื่อนไหวแบบเยอะเหลือเกินอันนี้ พรรณนาเนาะกิริยาอาการของขุนช้างตอนที่เข้าไปถวายฎีกาแด่สมเด็จพระพันวษา คือไปดัก ลอยคอชูหนังสือดื้อเข้ามาการลอยคอแปลรู้แหละต้องอยู่ในน้ำแน่เลย นะคะลอยคอชูหนังสือก็คือยกหนังสือขึ้นใช่ไหมคะหนังสือคือฎีกาที่จะไปถวายเนี่ย ผุดโผล่โงหน้ายึดแคมเรือแล้วก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำ จับแคมเรือไว้โอ้โห แสนจะเคลื่อนไหวใช่ไหมคะแสนจะเคลื่อนไหวมันมันเห็นภาพอย่างชัดเจนเป็นจินตภาพที่ชัดเจนนะคะแล้วก็จินตภาพด้านต่อไปก็เป็นจินตภาพด้านเสียงนะคะร้องโอดโดดดิ้นเพียงสิ้นใจ จึงใช้ให้ตัวข้ามาแจ้งการร้องโอดโอดโอยเวลาเราร้องโอดโอยเนี่ยแปลว่าเราเป็นยังไงฮะเจ็บปวดเนาะนะฮะเหมือนกันเห็นไหมฮะร้องโอดโดดดิ้นเพียงสิ้นใจ เราก็ได้ยินเสียงโอดโอยนะอ่าต่อมานะฮะ คำถามเชิงวาทศิลป์ คำถามเชิงวาทศิลป์ก็คือข้อความนะฮะที่ผูก ข้อความที่ผูกเป็นประโยคเชิงถามแต่ผู้เขียนหรือผู้พูดมีจุดประสงค์อื่นไม่ได้ถาม นะฮะเช่นดุด่าคร่ำครวญประชดประชันก็ว่าไป พบเยอะมากเลยในอีเหนาตอนศึกกำมังกุนิงเช่นพระเชษฐาให้สารไปกี่ครั้ง คำว่ากี่ครั้งเนี่ยไม่ได้ต้องการตอบเป็นจำนวนถูกไหมคะแต่จริงๆแล้วเป็นการประชดประชันบอกว่าเนี่ยท้าวกุเรปันส่งจดหมายไปถึงอีเหนาเนี่ยกี่ครั้งแล้ว แปลว่าจำนวนเป็นยังไงคะส่งไปเป็นจำนวนมากแล้ว นะคะเขายังไม่จากหมันหยา จนสลัดตัดการวิวาเนี่ยเขาก็ยังไม่จากเมืองหมันหยาเลยไม่ไม่ยอมอจากนางจินตรามานะคะจนกระทั่งเกิดการเป็นยังไงฮะ ตัดรอนถอนมั่นกันไปศึกติดพาราก็เพราะใครเรียนดูประโยคสุดท้ายวรรคสุดท้ายเมื่อกี้เขาก็บอกว่าแล้วเนี่ยที่มันเกิดศึกเนี่ยเป็นเพราะใครอยาก จริงๆก็คือต้องการจะตำหนิอีเหนานั่นแหละ นะคะแต่ว่า ผูกเป็นประโยคเชิงถามแต่จริงๆมีคำตอบอยู่แล้วเขาไม่ได้ต้องการคำตอบ เราไม่ต้องไปตอบให้เขานะคะอ่ะหรือมาดแม้นเสียเมืองดาหาจะพลอยอายขายหน้าหรือหาไม่ นะคะท้าวกุเรปันถามอีเหนาไปในจดหมายเนาะบอกว่าถ้าเสียเมืองดาหาเนี่ย นะคะอีเหนาจะขายหน้าเปล่า จริงๆก็คือตำหนิว่าถ้าเสียเมืองดาหาทุกคนก็ต้องขายหน้านะนะฮะซึ่งเกิดศึกสาเหตุเพศภัยก็เพราะใครทำความไว้งามพักเนี่ยมันเกิดศึกเนี่ยก็เพราะใครล่ะก็รู้อยู่แล้วคือกำลังตำหนิอีเหนานั่นแหละไม่ได้ต้องการคำตอบหรอกนะฮะต่อมาอันนี้นะฮะเป็นเรื่องของภาพพจน์นะฮะก็จะเป็นกลวิธีสุดท้ายที่ครูจะยกตัวอย่างนะฮะภาพพจน์ก็คือถ้อยคำที่เรียบเรียงอย่างมีชั้นเชิงเป็นโวหารและมีเจตนาให้มีประสิทธิผลต่อความคิดความเข้าใจให้ลึกซึ้งกว่าข้อความธรรมดา เราก็จะพบภาพพจน์ประเภทอุปมาอุปลักษณ์ บุคคลวัตแล้วก็สัทธพจน์อุปมาคือการเปรียบเทียบของสิ่งหนึ่งว่าเหมือนกับอีกสิ่งหนึ่งโดยสิ่งที่นำมาเปรียบเทียบกันนั้นจะต้องอยู่ต่างจำพวกกัน นะคะในขณะที่อุปลักษณ์ก็มีลักษณะคล้ายกับอุปมาแต่เป็นการเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งว่า เป็นอีกสิ่งหนึ่ง นะคะว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งอ่าก็จะสังเกตได้จากคำคำที่นำมาใช้ในการเทียบเนาะนะคะส่วนบุคคลวัตชื่อมันบอกอยู่แล้วค่ะบุคคล บุคคลวัตชื่อบุคคลก็แปลว่าทำให้มันเป็นบุคคลทำให้สิ่งที่ไม่ใช่กิริยาทำให้สิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์เนี่ยทำกิริยาอาการเช่นเดียวกับมนุษย์ นะคะ เช่นพระจันทร์หัวเราะ พระอาทิตย์ร้องไห้ใดๆเหล่านี้นะคะเป็นบุคคลวัตนะคะและประเภทสุดท้ายนะคะครูคิดว่าเรียนน่าจะคุ้นเคยกันดีก็คือสัทธพจน์สัทธะแปลว่าเสียงพจน์แปลว่าคำคำพูดเนาะนะคะคำพูดที่ทำให้เกิดเสียงการบรรยายที่ทำให้เกิดเสียงคำว่าสัทธพจน์จึงแปลว่าการเลียนเสียงธรรมชาติทางนี้จะต้องเป็นการเลียนเสียงคำที่เกิดขึ้นในธรรมชาติอย่างแท้จริงสำหรับวันนี้นะคะก็ครูให้แนวทางในการวิเคราะห์วรรณคดีและวรรณกรรมแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่าหน้าตาของข้อสอบที่เกี่ยวกับวรรณคดีและวรรณกรรมเป็นอย่างไรในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้สวัสดีทุกคนครับ